SunitJo Travel Channel นะครับนี่มาแล้วครับปลาทอดนะครับ ปลาครูดคราดทอดเสร็จแล้วครับ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ คุณน้ำปลาหยดเลยครับ สองตัว ไปเอา จานมาครับจานมา นี่เลยนะ กินกับอะไรกินกับ น้ำพริกกับผักนะครับ จริงๆแล้วปลาเนี่ยมันสดมากเลยนะครับเนื้ออร่อยมากนะ น้ำพริกลูกกินไม่ได้
นี่เนื้อปลาทูเหรอ
เอามา อร่อย
เนื้อปลาทูล้วนเลยเหรอ นี่คือเนื้อปลาทู
นี่เป็น ตำปลาทูแห้ง ใครอยากละลายน้ำก็เอาไปใส่นะครับ มันมีก้างนะแต่ว่าก้างใหญ่ นะ เดี๋ยวเอิร์ธมากินด้วย มีไข่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ใช่ไข่หรือเปล่าอุ้ยใช่ ไข่จริงด้วย นี่เลยมีไข่ด้วยฮะ มีไข่มันครับ ตัวเมียนะเนี่ย ไข่ปลาทอดนี่เขาบอกอร่อยมาก นี่น้ำราดเป็นน้ำปลากับ น้ำตาลเคี่ยว
เดี๋ยวเสีย
แล้วแต่ฮะ
เจอก้างแล้ว
จะข้าง
นี่ก้างใหญ่นี่
กลับด้านหน่อยก็ได้ อู้ <laughs> ปลาดิ้นได้ นี่ครับเนื้อมันนะ น่ากินไหมครับ
เอามาให้เออ
ทีนี้แกะก้างก่อนแล้วก็คลุกกับข้าว อันนี้ช้อนส้อม อันนี้ราดน้ำปลานี่อร่อยนี่น้ำปลาอร่อยมาก วันนี้โรงเรียนปิดนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เข้า เมืองกาญแล้วนะครับ จะไปทวายนะ ก็คิดว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายคลิปที่เมืองทวายให้เพื่อนๆได้ชมบ้างนะครับ ก็ถือว่าไปทำงานนะฮะแต่ก็มีช่วงโอกาสที่ได้ถ่ายครับ SunitJo ทำทัวร์มะลิทวายอยู่นะครับกับเพื่อนๆนะฮะ เรามีแลนด์ฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งทวายฝั่งมะลิครับมืออาชีพครับ พากินพาเที่ยว ไปดูในเว็บไซต์SunitJoได้นะเพื่อนๆ SunitJoTravel.com ครับ มีน้ำพริกปลาทู มีผัก มีปลาทอด อร่อยดีครับ สุดยอดครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ปลาครูดคราดทอดน้ำปลาครับ